ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริบางประการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช การสอนและอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์นั้น ควรใช้วิธีการปลูกฝังให้เด็กเห็นความงดงาม ความน่าสนใจ และเกิดความปิติที่จะทำการศึกษา และอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป การใช้วิธีการสอน การอบรม ที่ให้เกิดความรู้สึกกลัวว่า หากไม่อนุรักษ์แล้ว จะเกิดผลเสียเกิดอันตรายแก่ตนเอง จะทำให้เด็กเกิดความเครียด ซึ่งจะเป็นผลเสียแก่ประเทศในระยะยาว โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดตั้งงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เพื่อเป็นสื่อในการสร้างจิตสำนึกอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ให้แก่เยาวชนได้ใกล้ชิดพืชไม้ เห็นคุณค่า ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พืชนั้นต่อไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนมัธยมวัดธาตุ รัตนวิมลอนุสรณ์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน
ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุ รัตนวิมลอนุสรณ์ค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ไปกันเลย องค์ประกอบที่หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันไม้ รู้ชื่อ รู้รัก รู้จัก ป้ายชื่อพันไม้สามารถทำได้สองรูปแบบคือ หนึ่ง ป้ายชื่อพันไม้ชั่วคราว เป็นสื่อการเรียนรู้ขั้นต้น ประกอบด้วย หมายเลขรหัสพันไม้ เฉพาะสามตัวสุดท้าย ชื่อพื้นเมือง ชื่อที่เรียกกันในท้องถิ่นนั้นๆ นอกจากนี้ยังอาจมีข้อมูลการใช้ประโยชน์ อาจจะได้จากการศึกษาเอกสารอ้างอิง จากประสบการณ์หรือสอบถามผู้รู้
สอง ป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์ประกอบด้วย หมายเลขรหัสพันไม้ ชื่อพื้นเมือง ชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อวงศ์ ชื่อสามัญ และประโยชน์ ป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์นี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อทะเบียนพันไม้ของโรงเรียนได้รับการตรวจสอบแก้ไขจนถูกต้องแล้วจากนักพฤกษศาสตร์ จึงจะสามารถนำข้อมูลชื่อพันไม้ที่ถูกต้องไปใส่ป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์ได้ ดังนั้นหากทะเบียนพันไม้ยังไม่ได้รับการตรวจสอบแก้ไข ทางโรงเรียนจะต้องจัดทำป้ายชื่อพันธุ์ไม้ชั่วคราวไปก่อน
ป้ายพันไม้ทุกป้ายของต้นไม้ทุกต้น จะต้องมีรูปแบบเดียวกัน คือ มีลำดับการเรียงหัวข้อเหมือนๆกัน และหากมีการเพิ่มเติมหัวข้ออื่นๆ นอกเหนือไปจากหัวข้อหลักในป้ายพันไม้ทุกๆป้าย ก็ต้องมีเหมือนๆกัน อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของความหลากหลายของขนาด รูปร่างของป้าย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ หรือการออกแบบ การตกแต่งป้าย ผู้จัดทำมีอิสระในการคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ แต่สิ่งที่ควรจะคำนึงถึงในการเลือกวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำป้าย คือ ความชัดเจน คงทน และความถูกต้องของข้อมูลบนป้าย ตัวหนังสือบนป้าย ไม่ว่าจะใช้การพิมพ์ หรือการเขียนด้วยลายมือ จะต้องมีขนาดที่เหมาะสม ชัดเจน อ่านง่าย ไม่เลอะเลือนได้ง่าย ไม่ว่าจะถูกแดด หรือฝน ตัวอย่างเช่น หากเลือกใช้กระดาษทำป้าย จะต้องหุ้มหรือเคลือบด้วยพลาสติก เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวป้ายเปียกน้ำ หรือตัวหนังสือเลอะเลือนไป เป็นต้น
และนี่คือผลการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุ รัตนวิมลอนุสรณ์ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และมีผลการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เพราะงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โดยการสัมผัส เรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม และส่งเสริมภูมิปัญญา พวกเราจึงขอเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ของโรงเรียนมัธยมวัดธาตุ รัตนวิมลอนุสรณ์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ